สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Hi. Hello the fans. How are you today?
Hello.
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็รอคนเข้ามาก่อนนะฮะ สามพันหนึ่งร้อย คนแล้ว เย
Xin chào.
้
안녕하세요 여 러분
นี่ฮาว
你好
คิดถึงกันไหมครับ
คิดถึงกันไหมเอ่ย
ในที่สุด <laughs> ในที่สุดด้วยก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ
ครับสวัสดี ห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด คนด้วยนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวบ้างครับ ทานด้วยนะครับ เป็นห่วงฮะ
อู้
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาซ้อมร้องเพลงกันครับผมสำหรับงานวันที่
อ่า
ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับผม
ใช่ครับผม
กับงานชื่ออะไรใครรู้บ้าง
งานชื่ออะไรครับ ไหนใครรู้บ้างไหนลองพิมพ์มาก่อนสิ
ใครรู้บ้างเอ่ย
อ่าไหนไหนลองพิมพ์มาก่อนสิ
ไหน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 
ครับผมก็ชื่องานนะครับผมเราจะมาเจอกันในวันที่ สิบหก นี้ในงาน Mami X BossNoeul Puppy Love Day นะครับ
ครับ
เอ้ยไม่ได้คนแต่แซวสีผม
ไม่มี
ก็สีดำเหมือนเดิมนะ
นั่งเหมือนเดิม
โอ้ตาตาฝาดเลย
ตาฝาดแล้ว
คนคนดูเนี้ยตาฝาดเนี่ยแต่ผมมาตาบอดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ คิดไปเองหรือเปล่าสีไฟหรือเปล่า
เออสงสัยคิดไปเอง
อืม
โอ้ยขอโทษที่ตาบอดสี
สีไฟแหละ
เอ๊ะนี่น้องฟอร์ดเข้ามาด้วยนะฮะ <coughs> ฝากกดแชร์ไลฟ์นี้หน่อยได้ไหมครับผมทุกคนนะคนจะได้เข้ามาดูเยอะๆนะครับ วันนี้เรามี
ใช่
กิจกรรมมาเล่นด้วยอ่าแต่ยังไม่บอกเดี๋ยวเราพูดคุยกันก่อน
ฟอร์ด
แล้วเอ๊ะอ่าเออเออคอเจ็บคอนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าซ้อมร้องเพลงมาอ่ะอ่ะ
อยู่บ้านใครนะ
ไม่บอกหรอก
ไม่บอก
บอสใส่คอนแทคไหมครับ วันนี้ใส่คอนแทคเลนส์ครับผมไหนอยากรู้บ้างว่าวันที่ยี่สิบหกมีใครมาหาบ้างไหมครับ มีใครซื้อบัตรแล้วมั่ง
ไหนไหนไหนรอเจอแล้วนะทุกคน
ไหนชูมือหน่อยเร็ว
อะไรติดแก้มพี่โนอื่นอ่ะพี่บอส
อืมมันไปฉีดสิวมาใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ชิวขึ้น
แปะ แปะสิวไว้ครับผม
แปะครับไปไปไปกดสิวมา
อืม ก็สามารถไป ติดตามรายละเอียดได้นะครับผมวันที่ยี่สิบหกนี้ใครอยากมาเจอกันพูดเลยว่า โหจริงๆคือได้ร้องเพลงที่พวกเราไม่เคยร้องกันด้วยใช
ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนบอกเลยว่าแบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
่ แล้วแต่ละเพลงนี่คือทุกคนต้องร้องตามได้แน่นอน
ใช่ครับผมบอกได้เลยว่าทุกเพลงที่แบบเรา
อืม
แล้วก็ทางมามีตั้งใจเตรียมมาเนี่ยก็ ไม่เคยเห็นพวกเราร้องที่ไหนแน่นอนเนาะแล้วก็
ใช่ พูดเลยว่า
พูดได้เลยว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอนผมมั่นใจ
โอ้ energy คือสุดๆก็คือเหมือนแบบจะได้ฟังเพลงใหม่ๆในเวอร์ชั่นของ
ใช่
พวกเราสองคนเนาะ
อืม
ทำไมมีแต่คนขอเป็นแฟนโนอึล ไม่มีใครมาขอเป็นแฟนผมบ้างเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวขอเป็นแฟนให้มา
เอ้ย เนี่ย
หลอกหลอกหลอก
เออ
ไม่เป็นหรอกเป็นเพื่อนกัน
<laughs> อ่ะตรงละ
อยากเปิดเพลงไหม
เปิดเพลงไหมเดี๋ยวได้หมดไม่เปิดก็ได้เปิดก็ได้
อยากไหม อ่าตอนนี้เทรนอันดับสอง
โอ้ตอนนี้เนี่ยทุกคนครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนสำหรับเทรนด์อันดับสองใน
โอ้
Twitter ตอนนี้ด้วยนะครับผมก็อยากขึ้นอันดับหนึ่งจังเลยนะครับช่วยกัน่ปั่น
ใช ครับ
ได้นะครับผม แฮชแท็ก แฮชแท็กว่า ไลฟ์นี้มีบอสโนอึลนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกรอบนะครับที่ช่วยปั่นแท็กกันนะครับผม
ใช่แล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเทรนอันดับสองและถ้าได้อันดับหนึ่งก็จะดีมากเลย
ใช่ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม
ขอศัพท์เกาหลีหนึ่งคำ
ตอนนี้อันดับหนึ่งแล้ว
อันดับหนึ่งแล้วโอ้ยพูดนี่ทันขาดคำขอบคุณทุกคนนะครับ
เฮ้ย อันดับหนึ่งแล้วเหรอ อู้ อะไรจะไวขนาดนั้น
เอ้ยอะไรจะมาขนาดนั้น
ขอบคุณนะครับคุณสำหรับอันดับหนึ่งเทรนทวิตเตอร์นะครับทุกคน
ขอบคุณนะครับ
เบอร์ปู
บรูซบรูจริงๆมันขึ้นหนึ่งไปแล้วอ่าขอบคุณนะครับผม หกพันแปดร้อย คนนะครับตอนนี้นะฮะ อ่า คิดถึงมากไง คิดถึงเหมือนกันนะครับผม
คิดถึงเหมือนกันนะครับ
ใช่ตอนนี้ก็ วันที่ยี่สิบหกนี้ จัดงานที่ สยามพิฆเนศนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผมมา ก็ สำหรับ <coughs> สำหรับนะครับวันที่ยี่สิบหกนี้ที่ เค-Bank สยามพิฆเนศนะครับผมก็จะมี วันนี้มาขายหน่อยแล้วกันเนาะ
อ่าได้ได้
เอาครับผมส่วนใครที่อยากมาเจอพวกเรานะครับ ก็ราคาบัตรนะครับก็จะมีตั้งแต่พันห้า
หกห้าห้าพันห้านะครับผมสองพันห้าแล้วใครที่ไม่ได้มาที่งานเนี่ยสามารถอ่าดูผ่าน
ใช่ครับผม
live streaming ได้ด้วยราคาบัตรเป็นไงบ้างนะครับ
อ่าใช่ครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมแปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมโดยแต่ละราคาเนี่ยก็จะมีแบบ benefit ที่แตกต่างกันก็สามารถติดตามได้ที่มามิเพจมามิเลยนะครับผม
ใช่
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครั้งแร่ก
อาใช่ครับผมก็ในในงานวันนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมีช่วงอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงเหมือน
ใช่ครับผม
fan meeting คู่เนาะ
ใช
อ่
่
ใช่
า
ก็อยากจะเจอทุกคนนะครับผม
ใช่แล้วนะครับผม
แล้วเราก็มีเซอร์ไพรส์มากมายในงานโดยที่แบบเตรียมมาเพื่อทุกคนเนาะแล้วก็
ใช่แล้ว
รับรองไม่ผิดหวัง
ใช่แล้วครับ
Move on จากบรรยากาศรักไม่ได้เลยช่วยด้วยค่ะ
เอาไว้ช่วยยังไงดี
อุ้ย
พี่พี่
ก็ใครที่อยากดูหรือคิดถึงบรรยากาศรักนะครับผมก็ไปดูย้อนหลัง่ได้นะครับผม
ใช ใช่ครับผม
ตอนนี้กำลังจะ on air ที่ญี่ปุ่นแล้วนะ
อ่าตอนนี้
อ่ะ
ราคุเทน
ก็กำลังจะ on air ที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
นี่ก็เอาจริงๆ คือไม่ใช่แค่ว่าทุกคน move on ไม่ได้นะ พี่พี่ทีมงานเราก็ move on ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
<laughs> นะครับผม
รักทั้งคู่ขอบคุณนะครับ
ทั้งคู่ แล้วก็อ่าพูดถึง fan meeting ของเรา นิดนึงดีกว่าว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะใน
อืมได้ได้
อีกกี่ประเทศนะที่ประกาศไปตอนนี้ก็มี ญี่ปุ่น
อืม
เกาหลี
ใช่
นะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับผม
ฟิลิปปินส์ แล้วก็เร็วๆนี้จะมี
เร็วๆนี้จะมีประกาศออกมาอีกนะครับ
รอ
ผมก็สามารถรอติดตามได้ที่เพจนี้เลยมีว่า Official นะครับผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับผมใครยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม ทุกช่องทางของ Viva Official เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผม
อื มใช่ครับผมส่วน คอนเทนต์ต่างๆนะครับ สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของ m i w a Official เลยนะครับ ผมเร็วๆนี้เรากำลังจะมีคลิปอะไรบางอย่างให้ติดตามด้วยนะ
ใช่แล้ว
สำหรับใครที่คิดถึงพวกเราทั้ง สี่ คนนะครับ
ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นไลฟ์คู่ไลฟ์แรกปะ
เป็นไลฟ์ อ่าใช่เป็นไลฟ์คู่ไลฟ์แรกของปีนี้นะฮะ
ปีนี้ ใช่ครับ
พี่บอสชื่ออะไร
พี่บอสชื่ออะไรคะ พี่บอสชื่อชัยกมลครับผม สีผมใหม่เนอะอื่นไม่ใช่ไม่ใช่
อื
แสงไฟกับสีไฟสะท้อน
ม ครับผม
서울에서 만나 갈 게
please come to ติดตามนะครับเร็วๆนี้เนอะเรียกว่า coming soon อ่า
รอเลย
coming soon
อ่ะเรามาเล่นเกมกันไหม
โอเคครับวันนี้นะครับเราก็มาถึงช่วงเวลา
เฮ้ย
ที่ทุกคนลอยคอ
รอคอยอ่า
อาวันนี้เรามีเกมมาเล่นกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อบัตรแล้วเท่านั้นนะครับผมก็คือนี่กันเลย นี่นะฮะ
อืม
วันนี้นะครับ
และนี่แหละครับผมที่ ผมบอกไปว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมาเล่นกับทุกคนนี่เลย
อืม นะครับผมก็เป็นกิจกรรมสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ซื้อบัตรเท่านั้นนะครับผมถึงจะมีเห่มือนสิทธิ์ร่วมกิจกรรมนะครับผม
ใช ใช่ร่วมเล่นกับพวกเรานั่นเอง
ใช่ครับผมมาเราเอามาอธิบายกันก่อนเลยดีกว่าคือเกมวันนี้นะครับผม เราจะแจกทั้งหมดสิบรางวัลนะครับผมให้แฟน แฟนๆทุกคนนะครับที่ทายสีลิฟที่ผมแล้วก็โนอึลชอบนะครับผม
ใช่ครับผมก็คือให้ทายว่า tint ที่บอสและโนอึลชอบเนี่ยเป็นสีอะไร
อ่า
อ่าแต่ว่าย้ำอีกทีนะคนที่จะร่วมเล่น เกมนี้จะต้องเป็นคนที่ซื้อบัตร
อืมครับผมโดยสิบรางวัลเนี่ยก็จะเป็นสีที่ผมชอบห้ารางวัลแล้วก็เป็นสีที่โนอึลชอบห้ารางวัลนะครับ
อ่า ใช่ครับ
อืมจะมีบุญไหม นะครับผมแต่ก่อนอื่นที่จะเล่นเกมเนี่ยผมขอทาลิปก่อนเพราะว่า
ใช่
เดี๋ยวปากจะไม่มีสีสันนะฮะ
อ่า
นี่
คือถ่ายโชว์เลย
อืม โอ้
ก็คือจุ๊บเลยเมื่อกี้นี้
นี่ฮะ จุ๊บ ครับผมและส่วนใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ซื้อบัตร แต่อยากเข้าร่วมก็สามารถซื้อบัตรได้เลยนะครับ
ไม่อยู่
ใช่ครับผม
ที่ มามินะครับผมติดตามที่มามิได้เลยนะฮะมามิ Official
มันมี Official ใช่แล้ว
ใช่ครับ
มีสติกเกอร์แจกมีสติกเกอร์ให้ไปด้วยนะ
อ่าในคือในรางวัลนะครับผมแล้วก็
ที่เรา
ก็จะเป็น
จะแจก
สุ่มลิปเอ่อสุ่ม tint เนาะแบบคละสีนะครับผมแล้วก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักของบอสโนอึลแจก
ใช่ครับผม อ่า เป็นสติกเกอร์ที่เราไปถ่ายกัน
ที่ไปถ่ายที่ที่ไปถ่ายที่ที่ตอน ถ่าย
โปรโมท
โอ
ถ่ายอ่
้
พรีเซนเตอร์
าพรีเซนเตอร์
เออ
นะครับผมทางมามิของเราเนี่ยก็ได้ทำสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาแจกทุกคนกันด้วยเลยนะครับบอกเลยว่า
อุ้ย
limited มากๆเลยนะฮะ
พลาดไม่ได้นะครับ
อ่ะเรามาแนะนำดีกว่าว่าลิปของเรามีทั้งหมดกี่ตัว
ลิปของเรามีทั้งหมดสามตัวใช
สาม สามตัว่นะครับผมก็เป็นสีแรกนะครับผมก็เป็นสีอ่ะตรงกลางก่อนแล้วกัน Fancy You นะครับผมสำห่รับคนที่ชอบแบบ
อืม ใช ครับผม
หวานๆแต่ก็แบบกลางๆอ่ะไม่แดงมากน่ารักน่ารัก่
อืม น่ารักน่ารักใช ครับผม
นะครับผมแล้วก็สีที่สองนะครับเป็นสี Sweet Talk นะครับผมก็คือจะเป็นสีที่แบบว่านี่เป็นแบบสาวหวานออกจะส้มๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สีสุด่
ใช่ ใช
ท้ายเนี่ยกับแบบความแซ่บเนี่ยคือ Late Night
Late Night ครับผม
นะฮะผมก็มีทั้งหมดสามสีนะครับ
เราว่าแซ่บสุด
ใช่ครับผมงั้นนี้เรามาเริ่มทายกันเลยดีกว่าไหม
อืม
ว่าผมชอบสีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ๆเริ่มจากของพี่บอสก่อนเลยแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนเลยดีกว่าว่าเดี๋ยวผมให้ถึงสักประมาณ
อ่ะ
สองทุ่ม สองทุ่มห้าสิบไหมหรือนานไป นานไปหรือเปล่าครับ
แล้ว ตั้งแต่เลยครับ
อ๋อแล้วแต่เลยนะฮะ ก็ไม่ทันนะครับผมว่าก็ไม่ดีกว่าเอาสี่สิบหกแล้วกันแป๊บเดียวเนาะจะได้รีบเข้าร่วมมาเล่นกันนะครับผมก็
อืม
ผม
ทายนะครับว่าผมชอบลิป สีไหนนะครับผมแล้วก็โนอึลชอบลิปสีไหนนะครับผมแจกทั้งหมดสิบรางวัลนะครับผมของบอสนะครับห้ารางวัลและของโนอึลอีกห้ารางวัลนะครับผม ก็เงื่อนไขนะครับคนที่ ซื้อบัตรเท่านั้นนะครับถึงจะได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ซื้อบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ Mami Official นะครับสามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Mami Official เลยนะครับผมมาพร้อมหรือยังหนึ่งสองทายเข้ามาเลยครับ นะครับผมก็ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นอ่าสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักแล้วก็ลิปนะครับสุ่มนะครับผม
มีความพิเศษบนข้อความบนกล่องด้วยเนี่ย
อ่าแล้วก็คือในกล่องเรา
มีการเขียนให้
อ่า
นะครับก็จะมีแบบเขียนข้อความพิเศษของพวกเราไปด้วยนะครับคนละห้า
หยิบหยิบนี่
ใช่ครับ
รางวัลนะฮะ
เขียนตรงไหน
แต่ไม่บอกนะว่าเราจะเขียนอะไรลงไปแต่ว่าจะเป็นข้อความน่ารักน่ารักสุดพิเศษที่แบบเราตั้งใจเขียนไว้ให้ทุกคนนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม น่ารักมากเลยนะครับแพคเกจจิ้งเนี่ย ดูสิทุกคนต้องมีแล้วไหมอ่ะต้องมีแล้วไหมครับผม จริงๆผมอะ ผมอะชอบอยู่ ผมชอบทุกสีนะแต่ชอบที่สุดอะ
ใช่จริงๆผมก็ชอบทุกสีเหมือนกัน
คือสีหนึ่ง
แต่มันก็แต่แต่ชอบทุกสีแต่จะมีสีหนึ่งที่ผมใช้เป็น daily ใช้เป็นทุกวัน
ใช่
ที่อยู่ในกระเป๋าไหม
อืม
ใช่ที่อยู่กับกระเป๋าผมเลย
พูดเลยว่า นั่นเลยว่าลิปเราเนี่ย
ตื่นเต้นไหมกับการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับผม ไม่เคยคิดว่าแบบเราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ได้มาเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวบอสจะเฉลยแล้วหรือเฉลยในไลฟ์นี้หรือว่า
เอางี้ไหมให้ให้เปิดโอกาสให้แฟนๆได้เข้าร่วม
อ่ะ
หนึ่งวัน
หนึ่งวันนะครับผมก็คือพรุ่งนี้จนถึงกี่โมง
พรุ่งนี้ตอนสองทุ่ม
พรุ่งนี้สองทุ่มนะครับผมสามารถเข้ามา เมนได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอัดพี่บอยกับพี่อื่นถ่ายคลิปเฉลยดีกว่าเนาะอ่า
อ่าได้ครับผม
ได้ครับ
ตาดึงตาดึงตาดึงดึงพูดเลยว่าลิปเราเนี่ย ทุกสีนี่น่าแบบ น่าน่าใช้นะใช่ไหม
ก็สามารถ่
ใช
ถ้าสมมติว่าในวันพรุ่งนี้อ่าไลฟ์ที่มันไม่อยู่แล้วใช่ไหมก็คือไปพิมพ์พิมพ์ในในแท็ก
อืม แฮชแท็กได้เลย
ได้แท็กนี้ก็คือเดี๋ยวเราเดี๋ยวทีมงานก็คือจะไปตาม
อืมใช่แล้วครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะ นี่นะ สุ่มสี นะครับผมเผื่อ the fan
อืม
ให้ผมลองพูดดูไหมเอ้ยจะพูดผิด <laughs>
So
ลอง
So in the fans
อ่า
we have game.
uh, we have game
For someone who bought a ticket.
อ่า for for someone who bought a ticket
<laughs>
โอเคนะครับผม
ครับผม So you guys can random the color, which color boss like and which color Noeul like.
อ่า like yes
Yeah, guess it and we gonna random it and
ผู้โชคดี lucky
lucky in lucky draw ใช่ ไหม
lucky draw
That's hard. <laughs> แต่ว่ามันต้องเป็นคนที่ซื้ออันนี้
ใช่
ก็มีทั้งสตรีมมิ่งกับที่มาดูเรา
อืมอ๋อได้ทั้งสตรีมมิ่งด้วยแล้วก็ได้ทั้งคนที่ซื้อบัตรมาในงานวันนั้นด้วยนะครับผม
อ๋อ เหรอ stream streaming
yes ใช่ไหมอ่าใช่ครับผม
อ่ะระหว่างนี้ก็ให้แฟนพิมพ์ไปแล้วก็คุยกับแฟนๆคลับได้เลย
ใช่ก็ พิมพ์มาได้เลยนะครับผมว่าผมชอบสีไหนหนูอินชอบสีไหนนะครับ
Yeah.
อื
Guess
ม
which color boss like and which color Noeul like. So we have three colors. First one is
Fancy you
Fancy You.
is
Second one is uh Sweet Talk and Late Night.
Sweet Talk and Night
Yeah.
<coughs> รักนะคะบอสหนูอินรักเหมือนกันนะครับผมอืมจุ๊บโอเคครับผมวันนี้ใช้ลิปอะไรใช่ไหมวันนี้ก็ต้องใช้ลิปของมามิสิครับผม Poppy Love Tint นี่เล่นกายกรรมด้วยเป็นไงล่ะสุดยอดปะชอบมากลิปเราเนี่ยคือปังมากเลยนะ
ใช่อันนี้อะไรนะ 노을 버스 한국에서 빨리 보고 싶어. 우리도 빨리 가고 싶습니다.
พูดเลยว่าเนี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็มีมีรสชาติด้วยนะลิปเราอ่ะอ่าแต่ไม่บอกนะครับว่ารสชาติอะไรต้องลิ้มลองเอ้ยต้องลองใช้นะอืมพูดเลยว่าทุกสีเนี่ยใช้มันเหมือนแบบเราได้ใช้หลายโอกาสด้วยเนาะมีสามสีก็ใช้สามโอกาสเลยนะครับผม
ต้องลองเองครับผม ไหนโชว์ภาษาเกาหลีที่
อ่า
ไปฝึกมาวันก่อนสิ
안녕하세요. 저는 버 스입니다.
อ่า
누나 사랑해.
โอ้
오래오래 함께하자.
โอ้
นี่นะฮะ
대박인데
เอ๊ะเดี๋ยว
Good good.
good good thank you ได้ไหม
Thank you.
thank you
Thank you.
감사합니다.
ไงครูสอนดี
กุศลดี
โนโนอึล
노은
선생님
선생님 노은 선생님
คุณครูโนอึล
음, 노은 선생님 감사합니다.
คิดถึงพวกเรากันไหมฮะ
คิดถึงครับ
อืม
ตอบแทนให้
ต้องต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้ที่เราอ่าไม่ไม่มีงานเพราะว่าเรามีการซ้อมเนาะเพื่อเตรียมตัวในวันที่ยี่สิบหก
ใช่
นี้นะครับผมต้องแจ้งทุกคนไว้ด้วย
พอเราตั้งใจจะแบบไม่ว่าจะซ้อมร้องซ้อม
ใช่อุ้ย
อืมอืมอืม
อุ้ยอ่ะมีอะไรนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่า
ซ้อมซ้อม
เราก็แบบว่าตั้งใจจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดเพื่อที่ให้ทุกคนที่มาหาพวกเราหรือดูเราทางสตรีมมิ่งเนี่ยแบบ
อืม
ชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเซอร์ไพรส์
ใช่ครับผมพูดเลยว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ challenge พวกเราเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
ใครที่อยากอ่าอยากมาชมพวกเรานะครับ ในการโชว์ครั้งนี้ก็ สามารถซื้อบัตรได้นะครับที่ Mami Official นะครับผมสามารถไปเขาเรียกว่าไงอ่ะไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
อยากรวมพล คิดถึงกันไหมผมเป็นไงบ้างผมน่ารักขึ้นไหมครับ น่ารักตอบเองก็ได้ ไม่ตอบตอบเองก็ได้ไม่เป็นไร
นิดนึง
นิดนึงน่ารักเหรอ
น่ารักนิดนึง
นิดนึง โอ้ยไม่ได้อื่นครับรักจังไม่รักเหรอ ไม่รักบอลเหรอ
รักพี่บอสไหม ไหนออนสิขอออนที่น่ารักที่สุด ออนเรามองทำไม
ออน
<laughs> ออนนู่น
ไอออนไม่ใช่เหรออ๋อ
ตูบี ตูบี รักบอสเท่าโลกนี่ไง
เย้ ขอบคุณครับ <coughs> รักบอลและรักอื่นด้วยนะครับ Love you อืม ตอนนี้ก็มีเวลาสองทุ่มให้สองแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
วันนี้เราทำกิจกรรมถึงดึกไหม
ดึกไหม
ดึก
ดึก
ดึกนะวันเนี้ย
ใช่เพราะว่าเรา
มีซ้อม
ซ้อมใช่
ใช่ครับผมก็มาไลฟ์ ถ้าในเวลานี้ก็เหมือนได้พักไปด้วยนะครับผมขอให้วันที่ สิบหกราบรื่นเรียบร้อยสนุกสนานขอบคุณครับผมก็จะเต็มที่ที่สุดเนาะในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับผมก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยว่าเราเป็นพ
พรีเซนเตอร์
รีเซนเตอร์ของมามิเนี่ยนะครับ เสื้อมันคุ้นๆหรอ ไม่รู้เพิ่งใส่
เหรอ
ได้มาใช่ใส่จากพี่ๆแฟนคลับนะครับ
อันนี้อ๋อสีอันนี้เล็บเจลครับทุกคน
เอาผมเรา
อ่ะเรามา
พูดถึง
คุยถึงเรื่อง
<coughs> ทริปเวียดนามที่ผ่านมาดีกว่าครับ
อืมใช่ว่า เป็นยังไงบ้าง
อืมสนุก
อาหารอร่อยไหม
อร่อยครับผมการ
มีอาหารอะไรที่แบบว่าชอบเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืมอาหารอะไรที่ชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าเนาะผมชอบ ผมชอบไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนขนมถ้วยครับแล้วมันเป็นแป้งอะ <laughs> ถ้าใครอยาก
อืม
อ๋อนึกออกนึกออก
ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็สามารถ
เราดูคลิป
รอดู อะไรเร็วๆนี้ได้เลยนะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่ามีคนเหมือนบอกว่าเออรอติดตามอยู่นะว่าเออการไปเวียดนามครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะก็รอเลยครับเร็วๆนี้แน่นอน
ใช่ครับ อ๋อ it's acne
Acne
เป็นสิวทุกคนไปกดสิวมา
อืม
ไม่ได้มีอะไรติดหน้านะทุกคน อ๋อ เวียดนามผมชอบอย่างหนึ่ง
ชอบอะไรครับ
กาแฟเกลือ
อ่า
ดีมากผมอยากจะแบบมาเปิดที่ไทยให้ทุกคนได้กินเลยแทบจะซื้อแฟรนไชส์มาอยู่แล้วไม่ไหวแล้วอร่อยเกินไป
อร่อยอร่อย
คือมันอร่อยมันอร่อยจริงๆคือ เวียดนามกลายเป็นประเทศที่ผมแบบเซอร์ไพรส์มากตรงที่ว่าผมลองหลายกาแฟมากใช่ไหมมีอะโวคาโดมีแบบเกลือมีกาแฟไข่อะไรพวกเนี้ยแล้วแบบอร่อยทุกอันเลย
อืม อะโวคาโด ใช่ครับผมพูดเลยว่าวันนั้นเนี่ยเราลองกาแฟกัน
ชอบมาก ใครไปต้องลอง
มากกว่าห้าแก้วแล้วก็กลับมาก็นอนไม่หลับกัน
ใช่ครับผมตาค้างเนี่ย
ตาค้างกันเลยนะฮะ <laughs> เจอมอเตอร์ไซค์เยอะไหม ครับผม
แยะครับ
เยอะครับผมแต่ผมบอกเลยนะว่าวันวันแรกที่ไปถึงเนี่ยผมรู้สึกว่า Amazing มากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมไปต่างประเทศด้วย แบบเจอเมืองเจอแสงเจอสีเจอผู้คนนะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้ตื่นเต้นจังอะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นรอที่จะไม่ไหวแล้วที่จะไป่
ใช
อ่าอีกหลายๆประเทศ
รอเลยเราอยากจะไปแบบส่งความรักส่งความสุขให้กับหลายๆคนในหลายๆประเทศเลยใช่ครับ
อืม ใช่แล้วครับผม
บอสนอนกลนไหมครับพี่อึน บอสนอนไม่กลนครับผมบอสนอนดิ้นครับ
ใช่แล้ว นี่เล่าตำนานตำนานสร้างตำนานไว้
ตำนานไหน
ครีมโกนหนวด
อ่า ทุกคนทุกคนแต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าคือวันนั้นอะผมตื่นมาคือบอสอะตื่นตื่นก่อนแล้วบอสก็เข้าไปเหมือนแบบโกนหนวดใช่ไหม
อืม
ผมตื่นมาผมยังแบบสลึมสลือผมก็เดินเข้าไป แล้ว นางโกนหนวดเสร็จนางวางครีมโกนหนวดไว้ใกล้ๆแปรงสีฟันผม แบบติดกันเลยอะแล้วเข้าใจไหมว่ารูปร่างมันก็เป็นเหมือนยาสีฟันดูยังไงก็ยาสีฟันแล้วมันไม่ได้เขียนอะไรมันเป็นสีขาวๆผมก็หยิบขึ้นมาบีบใส่แปรงสีฟันแล้วก็แปรง แปรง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  แล้วผมก็เริ่มรู้สึกปากชาๆมันก็แบบรสแปลกๆใช่ไหมผมก็แบบอะไรวะผมก็หยิบมาดูอ้าวเชฟวิ่งครีมโกนหนวด
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่
ตีกัน <laughs> ทำไมไม่ไปวางไกลๆมาวางใกล้ๆแปรงสีฟันทำไม
เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับผม
ใช่
เพราะว่ายังไงเนี่ย ชีวิตนี้ก็ไม่น่าจะเอาครีมโกนหนวดมาแปรงฟันเนาะ
วันหลังก็ไปวางไกล
ถือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆนะครับ บอสทำงี้ได้ไงเนี่ยมีแต่คนว่าว่าบอสทำงี้ได้ไง
ๆใช่เพราะทำยังไง
แต่จริงๆบอสไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
<laughs> แต่บอสเอาไปวางใกล้แปรงสีฟันไง
ไม่คือแบบก็คือเราโกนหนวดแล้วก็วางไว้ถูกไหมล่ะแต่แปรงสีฟันกับยาสีฟันอะมันก็มันก็อยู่ในอยู่ในแก้วอยู่แล้วอืม โอเคครับผม นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับอาจจะไลฟ์ไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยมีซ้อมต่อนะครับผมแต่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราพอมีเวลาเนาะเราก็จะอยากจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็อ่ะก่อนไปเรามาทวนเกมอีกรอบแล้วกันก่อนปิดไลฟ์
อืม ใช่ นะครับผม
ถอย โอเค
นี่ครับผม ริง
อ่ะสำหรับเกมวันนี้นะครับทุกคนก็คนที่จะเข้าร่วมสนุกกับพวกเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่ซื้อบัตรงานมามินะครับผม
ใช่ครับ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่างานบัตรในงานแล้วก็บัตรที่สตรีมมิ่งด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ครับผมก็เกมเนี่ยมีอยู่ว่าให้ทายสีลิปสติกอ่าสีตัว tint ของมามิเนี่ยที่บอสและโนอื่นชอบกัน
ครับผมแล้วก็จะ
ครับผมผู้โชคดีก็จะมีห้าอ่าสิบรางวัลมีของบอสห้าคนของโนอื่นห้าคนนะครับผม
สิบรางวัลครับ ใช่ครับ อ่ามีสีอะไรบ้างครับผมก็จะมีสี
อ่าย้ำอีกครั้ง
Fancy You นะครับผมแล้วก็ Sweet Talk
Sweet Talk นะครับผมแล้วก็
แล้วก็ Late Night นะครับผมทั้งหมดสามสี
Late Night ครับผมก็ให้เดาว่าบอสและโนอึนเนี่ย ชอบสีไหนกันนะครับผม
อ่า
สีไหนเป็นสีไหน
นี่ครับ
นี่นี่อันนี้นะครับจะเป็นสี Fancy You นะครับผม
ครับผมอันนี้ก็จะเป็น Sweet Talk ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Late Night นั่นเอง
อืมมี Sweet Talk นะครับ โอ้สีนี้สวยนะ
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนเดาดูนะครับว่าสีที่บอสและโนอึลชอบเนี่ยเป็นสีไหนครับผม
ใช่ครับผมก็สามารถอ่าตอบคำถามในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าภายในพรุ่งนี้นะครับไลฟ์หายไปเนี่ยก็สามารถไปตอบกันที่แฮชแท็กนะครับไลฟ์นี้มีบอสโนอึลได้เลยนะครับผมก็
ใช่ครับ
จนถึงเวลาสองทุ่มนะครับผม
ครับผมสำหรับผู้โชคดีนะครับผมก็จะได้ตัวติ้นนะครับผมแบบคะสีนะ แล้วก็จะได้พร้อมกับสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักเป็นรูปบอสโนอึลนะครับผมรวมกับที่กล่องเนี่ย
อืม ใช่ครับ
เราสองคนจะแอบเขียนข้อความน่ารักน่ารักเตรียมไว้ให้ทุกคนด้วยนะครับ
อ่า
แต่ว่าไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไร
ใช่แล้วครับผม
ใช่ครับ
เงื่อนไขก็คือคนที่ต้องซื้อบัตรเท่านั้นนะ
ใช
ส่วนใครที่ยัง่ไม่ซื้อนะครับผมตอนนี้ก็สามารถไปติดตามหรือสอบถามได้ที่ Mami Official นะครับผมในการซื้อบัตรได้เลยนะครับผมเพื่อจะได้เล่นกิจกรรมน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมโอเค
ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขอตัวไปซ้อมต่อก่อนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับในไลฟ์นี้นะครับผมอ่ะ
ใช่พวกเราต้องไปซ้อมต่อละ
capture ก่อนไปแล้วกัน
ก่อนไป capture สักสามรูปแล้วกัน
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เอาเข้าไปเอาเข้าไปนี่ถือไว้ดีกว่า
เอาเอา product เอา
ถือไว้น่ารักกว่าเนาะ
ให้แฟนๆได้แคปนับด้วยจ้า
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็ขอท่าแบบน่ารักน่ารักหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคครับผม
ครับผม ก็เราสองคนขอตัวไปซ้อมก่อนใช่แล้วเดี๋ยวมีเวลาเราก็จะมาไลฟ์ให้หายคิดถึงกันใหม่นะครับผม
ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ลาไปก่อนนะครับผมก็ นะครับ นะครับผมถือโอกาสนี้บอกฝันดีทุกคนเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝันดีนะครับวันนี้
Good night. See you guys next time.
บ๊ายบาย
Bye bye. 晚安 잘 자.